ที่เนี่ยวันนี้เขามีงานสงกรานต์กันยาวไกลมาก สวัสดีค่ะ น้ำพริกกล้วยทอด
แฟมกวิ้น
ถึงแล้ว ปกติไม่มีรถเลยนะคะลานว่างๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดไทยเนาะภาพตัดเลยเพราะว่าตื่นสาย <laughs> ที่เนี่ยวันนี้เขามีงานสงกรานต์กัน เขาจะมีการละเล่นอะไรต่างๆ ด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าแสดงจบไปหมดหรือยัง เพราะว่าเราตื่นสาย มาสายมารับกลับเร็วมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ถึงที่วัดไทยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันว่าวันนี้งานสงกรานต์ในอเมริกา มีอะไรบ้าง ไปกันเลย
Let's go, let me walk.
โอเค
โอ้เธอ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปตามล่าร้านต้นไม้นะคะ เพราะว่าเราอยากได้ต้นมะกรูด ปีนี้คนเยอะร้านเยอะมาก ก็จะเป็นของไทยๆด้วยของหลากหลายที่เราเห็นในประเทศไทยเนาะมีทั้งของกินของใช้เลย โอ้ยองกี้ say hello นี่ก็เป็นร้านไก่ย่างส้มตำนะคะ อุ้ยมีกุมารทองด้วยกุมารทอง and the ขนมไทย ผัดเผ็ดหมูป่าเขียดทอดกระเทียม MC องกี้ องกี้ say hi กันแล้ว องกี้วิ่งหนีไปแล้ว ไม่ทัก FC เลยทำไมอะคะ
ถ้าหนูมี FC หนูอยากวิ่ง
ไม่แคร์ FC เลยเงี้ยแหละดังแล้วยิ่งอ๋อเขาตักบาตรกัน คนเยอะมากจริงๆ ฝั่งนี้ก็คือเป็นอาหารเลี้ยงพระ ทางนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ปีที่แล้วคนเยอะปีที่นี้ก็ยังเยอะอยู่ซื้อเสร็จก็จะมากินกระดุมแถวก๋วยเตี๋ยวยาวไกลมาก สวัสดีค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านน้ำนะคะ ไหนดูราคาน้ำสิโอ้ตอนนี้ที่ไทยกำลังฮิตใช่ไหมไอ้น้ำลำไยแล้วใส่ลำไยเยอะๆแบบนี้3 เหรียญนะคะ Thai coffee ก็3 เหรียญ ร้านต้นไม้ฉันอยู่ไหนก่อน อันนี้ก็ร้านน้ำร้านขนม เป็นไงเหมือนอยู่ไทยไหมเหมือนอยู่ไทยไหมมันแบบ คนเวลามันอยู่ไกลบ้านแกได้มางานแบบนี้แล้วมันชื่นใจองกี้ happy ไหมคะ
Happy.
งานใหญ่แล้วก็คนเยอะมาก อุ้ยอันนี้มีของเล่นด้วย ก็คือจับไข่แล้วก็มาลุ้นรางวัลนะคะ แด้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  come on รับแขก รับแขก เออเป็นมิตรมากเลยลูกแต่กี้ไม่เป็นมิตรกับใครเลย ขอบคุณค่ะ ได้ลูกเดียวค่ะ มิลา choose one โอเค
เดี๋ยวกลัวจะหล่น
โอเค
That's the one you want? Okay.
ได้น้องงัว
Yeah, okay.
Pretty.
ได้น้องเป็ดสกุชชี่เหรอ
18, okay?
Come go.
Thank you.
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนลานด้านหลังวัดนะคะ นี่อะไรอ่ะรดน้ำดำหัวเหรอ ฉันก็ต้องไปนั่งด้วยแล้วไหมอ่ะ
แม่ไปตรงนู้นกัน
โอเคไปแล้ว
ยาย Let's go over there. Let's go,
เห็นบันไดไม่ได้ ลมพัดนิดหน่อย เจ้าหญิงเอลซ่าเข้าสิงเลย ไม่เข้ามาชุดเลยลูก
Let go, let go.
ซุ้มเจ้าแม่เหรอ ขอหวยได้ไหมอะ อันนี้คืออะไรอะคะ อ๋อ มิล่า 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 we walk around first and we back here, okay? Because now we on queue. โอเค เดี๋ยวมากลับมาถ่ายรูปกันนะคะ
แม่หนูชอบไปเล่นลอยลอยกระทง
อ๋อ ชอบลอยลอยกระทง แต่วันนี้มันวันสงกรานต์ลูก
ไอเหมือนลอยลอยกระทงเหมือนกัน
ไม่ใช่
ของกี้ค่ะ
โอเคเจอ FC แล้ว สวัสดีค่ะ
I'm to be your FC. I'm be your fan. Bye bye.
High five กันเดี๋ยว high five กันเอ
We are crazy.
ค่ะ Thai spice อะไรนะก๋วยจั๊บอันนี้ก็คือขนมต่างๆ ในระหว่างฉันให้พวกแกดูฉันก็จะเล็งไปด้วยว่ามีอะไรให้กินบ้าง อันนี้จะเป็นร้านน้ำโซดานะคะ โอ้ยมีหลายผลไม้โซดาเลย ราคาคือน่ารักมาก ปกติน้ำพวกนี้ถ้าเผื่อไปซื้อข้างนอกนี่ก็คือต้องมีแบบ10เหรียญอะไรแบบนี้เลย
แม่ถ่ายรูปรองเท้าหนู
อ๋อถ่ายรูปรองเท้าหนู ภูมิใจรองเท้าใหม่เพิ่งได้มาจากร้านมือสอง อ๋อวันนี้สวยหนูเลยจำไม่ได้เลย เลิศค่ะเลิศค่ะ อันนี้เป็นคุณป้าที่ไปเจอที่ park ที่พาองกี้ไปเล่นนะคะ
Should we go ahead and get some sticky rice and chicken sticks right here?
มาเจอของกินด้วยเองชอบกินเลยจ้ะโอเค go ไปองกี้ไปซื้อไก่ย่างกับ daddy ไป
Come on, come on.
อันนี้ก็คือข้างๆร้านข้างดาด้าที่กำลังต่อคิวนะคะ มีข้าวซอย ในกล่องนี้ยำแหนม น้ำพริกกล้วยทอด ข้างร้านที่ดาด้าต่อแถวนี้มีผักขายด้วย นี่พริกปะต้นพริกปะไม่มีมะกรูดของฉันนะคะฟาวไปไปหาต่อ ตอนนี้ดาด้าก็กำลังต่อคิวซื้อไก่ย่างอยู่นะคะ เราก็เลยมารอเพราะว่าคนหน้าร้านเยอะมากไม่อยากไปเบียดเขา งานวัดที่เนี่ยเขาจะจัดเฉพาะหมายถึงที่เมืองนี้นะเขาจัดเฉพาะวันสำคัญใหญ่ ๆ ก็คือจัดทีเดียวเลย แต่ว่าที่ฟลอริดาที่เราเคยอยู่เนี่ย วัดอะเขาจะมีขายของทุกอาทิตย์เลยขายของกิน
I got this congee and then
Still good?
แม่ไปถ่ายรูปถ่ายรูป
เครื่องเทศมาก ซาลาเปาก็มาจ้า ขนมเบื้องแม่ อันนี้ขนมหวานนะคะอุ๊ยอยากกินปลากิมไข่เต่าอ่ะ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปิ้ง แอบส่องก่อน นี่อะไรอ่ะ เราช่องสิงคโปร์ปะ กะเพราอุ้ยลูกชิ้นปิ้งเงามันน่ากินมาก Pork ball grill, you think I will buy?
Yeah.
<laughs> ผัดไทยหอยทอดก็มาจ้า แถวยาวอยู่เด้อแถวยาวอยู่เด้อต้องไปรอคิว นี่คือเดินเรื่องไม่ถูกแล้วอะ อยากกินทุกอย่างเลยน้ำลายแตกไปหมดแล้ว อุ้ยนี่ไงต้นมะกรูด อุ้ยต้นมะละกอก็มา 25 เหรียญ ต้นมะกรูดเท่าไหร่คะ อ๋อไม่ใช่ต้นมะกรูดเหรอคะ อ๋อ ส้มโอ 15 เหรียญขอบคุณค่ะ นึกว่ามะกรูด น้ำอ้อยก็คือมาบดกันตรงนี้เลย มีเครื่องบดโลดเก๋ๆ ปล่อยพ่อลูกขึ้นบันไดไปแล้วแกฟังเพลงที่เปิดในงานเป็นไง ได้ไหม อันนี้ก็คือเราก็บริจาคนะคะ แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปในนี้ โอ้โห เก๊ๆขายผลไม้เร็ว มาขายผลไม้เร็ว แอปเปิลเท่าไหร่คะ10 บาทค่ะ ทุกอย่าง10 บาท มะม่วงเท่าไหร่คะ อ่ะแม่ค้าไม่ขายแล้ว นี่ตอนนี้เราออกมาจากที่ถ่ายรูปเพราะว่าดาด้าไม่มีแบงค์ย่อยเนาะตะกี้เข้าไปแล้วคุณลุงบอกว่าเออเสียค่าถ่ายรูปแต่ละซุ้ม10 เหรียญอะไรแบบนี้แต่ว่าดาด้ามีแบงค์100เหรียญก็เลยยังไม่มีต้องออกมาซื้อของกินก่อน แล้วเดี๋ยวเงินมีเงินแบงค์ย่อยค่อยเอาไปให้ค่อยไปถ่ายรูปต่ออีกทีนึงอ่ะเรามาหาของกินกันก่อนดีกว่าค่ะพี่อยากกินอะไรคะ sorry อยากกินไก่ทอดมีไก่ย่างเนาะดาด้าซื้อไก่ย่างให้แล้วร้านนั้นคือร้านอะไรอะคนเยอะมาก ดาด้า That shop have a lot of people. Let's see what is that. อ๋อร้านปิ้งปิ้งย่างย่างเนี่ยแหละ
So what do you want besides me?
I don't want anything. I just want you.
Yeah, there you go. See, you're learning fast.
<laughs> I want pork ball. Come on. อันนี้ลูกชิ้นอะไรอะคะ อ๋อ ไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละ3ไส้กรอกอีสานไม้เท่าไหร่คะ เอาลูกชิ้นสองหมูสองไม้ค่ะ แล้วก็ไส้กรอกสองอัน น้ำจิ้มแยกไหมคะได้ไหมคะเผื่อน้องกินด้วย ขอบคุณค่ะ ปิดให้ด้วย อังกี้จ่ายเงินลูกกี้จ่ายเงิน อ่ะแม่จับมือแล้ว ก็แม่บอกให้ไปจ่ายหนูก็ไม่จ่ายไง คิวยาวไหมคะ ยาวเลยค่ะ ยาวเลยเหรอคะ กล่องเท่าไหร่อะคะ5 บาท เอาไส้หวานกล่องนึงอะค่ะ แอบโน้ตว่าขอครีมเยอะได้ไหมคะ
ถ้าจำได้นะ
ถ้าแต่โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เอานั่นแหละค่ะเดี๋ยวเขาเดินกลับมา
ถ้าจำได้เดี๋ยวใส่ให้ไม่ห่วงอยู่แล้ว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวลงชื่อ
สาวน่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ ไม่มีที่นั่งนะคะ คนเต็มมาก เขาพกโต๊ะปิกนิกกันมาด้วยอะล่าสุด เห็นไหมเขาพกโต๊ะปิกนิกกันมาเองจ้า ได้ที่นั่งแล้ว
It's not sour.
ดาด้าบอกว่าไส้กรอกอีสานกลิ่นเปรี้ยวนะคะ
อยากกินสาหร่าย
Okay, obviously not Thailand, but not bad.
But I think $2 for here is not bad. And you know, some province in Thailand, they eat this with the sauce too. You wanna try? ลูกชิ้นหมูไม้ละ3 เหรียญนะคะ
Angie, one.
วิถีมาดาม นั่งกินข้าวกับพื้น
Oh my god, it's hot. <laughs> Oh.
We should dance ลูก
แม่วุ้นเส้นไส้กรอบอยู่ไหน
ไส้กรอก
วัติสงกรานต์เพียงเล็กน้อย
โอเคกินไส้กรอกอีสานนะคะ
แล้วก็ให้
เอ้า เดี๋ยวบอกจะกินไง
น้องส้มโอภาษาอังกฤษนะครับ ประเพณีสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับบัตรสืบกันมาแต่โบราณ
อร่อยไหม ไม่รู้
ลา
หมายถึง การเคลื่อน
อู
ไทยที่เป็นไป
เด็กเข้าวัดเด็กทำบุญ
ทั่วไปใช้
ไม่เหมือนแม่มันเลย
หมายเฉพาะวัน
โอกี้จะดูอะไรนะคะลูก
จะดูลำไทย
อ่ะไปดูลำไทยอ่ะ องกี้จะ FC น้องน่ารักมาก องกี้และ FC ของเขา องกี้ก็คือไม่ไหวแล้วเราก็เลยต้องเตรียมตัวกลับบ้านไม่ได้อยู่รอเล่นน้ำกับเขาแล้วตอนนี้ก็เลยกำลังจะเดินไปซื้อของกินที่จะพกกลับบ้านเนาะ
แม่อยากเล่นน้ำ
โอ๊ยหนูงอแงแบบนี้อยู่เล่นน้ำไม่ไหวหรอกลูก
หนูอยากเล่นน้ำหนูไม่งอแงอีกแล้ว
ไปเล่นน้ำในห้องน้ำแล้วกันนะลูกเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาเอาขนมเบื้องที่สั่งไว้นะคะไม่รู้ว่าได้หรือยังใกล้คิวเขายังคะ
เออยังเลยค่ะโคคนนี้เขายังไม่ได้เลยอ่ะ
แม่เขาทำขนมอะไรอยู่
ทำขนมเบื้องค่ะแม่อยากกินมากแม่ชอบกิน
หนูชอบกินบ้าง
ใช่ อีกไกลเลยเหรอคิวที่15ค่ะ อ๋อถึงคิวที่4กับ5งั้น cancel ชื่อเขาก็ได้ค่ะเพราะว่าลูกงอแงแล้วเขาไม่ไหวแล้ว
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
The boy.
No that จะพูดว่าอะไรล่ะเต้าส่วนรู้จักไหม Do you know เต้าส่วน
That
เออแซม
the peanut thing?
ดาด้าเจอถั่วทอดอันนี้ถุงเท่าไหร่คะถั่วทอด
ค่ะ
$5 ดาด้าชอบกินถั่วทอด ไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะ มาดูขนมร้านนี้กันต่อนะคะมีขนมชั้นขนมเปี๊ยะไส้ถั่วเหลืองมีขนมถ้วยด้วยขนมมันกล่องเท่าไหร่อะคะ
เหรียญค่ะ
เอากล่องหนึ่งค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ
กินไก่เต่า
ไข่เต่า
ไข่เต่า
ไข่เต่า ขอบคุณค่ะ ไข่เต่า
ไข่เต่า
ก็เตรียมพร้อม
วิเขามียกช่อฟ้ากันด้วย
พระเคราะห์สาธุทุกมามากตลอดชีวิต
ดอลลาร์ล้วนจ้า แก อยู่ดีๆก็ได้ยกช่อฟ้า
We try to do the best thing for
วัดในอเมริกาชาติหน้าจะต้องมีพวกหัวฝรั่งอีกแน่นอน
จากมามากมายอะไร แต่ให้มันออกมาจากความรู้สึกนึกคิดของคุณโยม จากใจของ ให้มีโชค
ธ
ให้หมดเคุราะห์หมดโศกหมดโรคหมด
สาธุ สรุปหนูจะเล่นน้ำใช่ไหมคะ
โอ้นะ
ตะกี้บอกองกี้ไปว่า
Good luck
ถ้า เล่นน้ำมาน้ำจะเข้าตานะ
Good luck
องกี้ก็เลยบอกว่าไม่ เล่นน้ำ
Good luck ครับ Good luck
จะเล่นน้ำแบบว่าให้น้ำไม่เข้าตาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปเล่นในห้องน้ำกันไปค่ะ
นี่กำลังพร้อมเลย
ก็
อนุโมทนานะคุณโยมนะ
วันนี้ก็คงจะ
ต่อไป
ลากันไปเท่านี้ พาองกี้ไปเล่นน้ำในห้องน้ำก่อน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์
Subscribe.
แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
That's all.
บ๊ายบาย ยิ้มหวาน
ขอบคุณ